วันนี้เราจะไปสวนมิตรสัมพันธ์กัน วันนี้เจอไอ้ปากหน้าเหยินแล้ว
อ่า
จะรีบเลย ไปเลยครับไปสวนมิตรสัมพันธ์กันทุกคน ไปสวนมิตรสัมพันธ์กัน ไปเลย อุ้ยอุ้ยสะดุด
อะไรอ่ะ
เอ้ยเตะ
นี่
นี่ไง
ไอ้คลิปก่อนดิไม่เห็นหน้ากูอีกแล้ว
เห็นเห็นไม่เถอะมันไม่เป็นไรหรอก
มึงห้ามเห็นไอ้เหี้ย
ทำไม
ห้ามเห็นกูไม่ให้
เราจะลง channel นี้ channel อะไร
กูไม่ให้เห็นไอ้เหี้ย
channel อะไร
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
channel อะไรอันนี้ก็ทำ
ไม่เห็น
YouTube เหมือนกันนะครับ
มึงต้องให้กูโปรโมทมึงดิฉันเอากูดังกว่ามึงนะเว้ย
วี วาย Gamer
รีโอรีไวเกมเมอร์นะครับ ช่องนี้อย่าลืมไปกดติดตามมากๆนะครับ
ไม่ได้ เขาไม่ได้ชื่อว่ารีวายเกมเมอร์
แล้วรีไวอะไรครับรีไวขี้หมาเปล่าครับ ก็คุณบอกเองว่ารีไวเกมเมอร์ตอนนั้น
เฮ้ยตัดคลิป
โอ๊ย
รีไว
อ้วนเกิน
ถ้ามึงไม่ตัดคลิปนี่กูเตะตีนมึงนะเว้ย
เอ้ยอ่ะ ไปทุกคนกล้องเบอร์ รีไวควายดำ ไปดู spinner ผมเจอ spinner ไม่รู้มันไปไหนแล้วครับ
เฮ้ย
ผมเจอ spinner อยู่ที่สวนมิตรสัมพันธ์
มานี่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 ขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึง
อย่าไม่เอา ไปต่อกันนะ
ก็ให้เพื่อนเล่นหน่อยดิฮะ
เล่นอะไรมันจะตัดคลิป
ดูมันทำกับเราสิ
ไป
มึงอย่าดิวะ
มันไม่เคยแตะ
กูจะปิดหน้าตาที่แท้จริงกูเอาไว้เฮีย
นะ โดนนี่ไหมลิควิดปาดหน้า
ไม่เป็นไรหรอก กูกลัวคลิปผิดปาดบ้า
ไม่อยากเอานี่คุณเขาเจอข้อเสียของการโดนลิควิดอ่ะเขามีตอน
อย่าพูดคำหยาบ อุ้ย
น่ะน้องมันชอบดู
อุ้ย
ตอนนั้นอ่ะเขาเคยดูอะรายการอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นายแท่งแดง รายการ
คนฝรั่งอ่ะแม่เอาลิควิดต่อหน้าแล้วอยู่ดีๆมันทำเงี้ยมันก็มันก็มันก็เจาะหน้าตัวเองแล้วตรงนี้ลิควิดขาวๆตาบอดเลย
อายุขิด อย่าพูดคำหยาบนะ <laughs> ตาขาวคนตายครับอย่างนี้ ลูกตาทะลุออกมา กลายเป็นมิสเตอร์ฮัลโหล
ใครมาชื่อมิสเตอร์ฮัลโหล
ช่างสวยงามอะไรขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ข้างหลังคือใคร เตชิน ไปกันเพื่อน ฝรั่งสูงใหญ่ เห็นไหมครับฝรั่งสูงใหญ่ครับ อ๋อฝรั่งสูงใหญ่ เรามาดูบ่อน้ำกันนะครับ หลังจากหายไปนานเลย
เออนั่งมาที่เต็นท์เองก็ได้วะ
อุ้ยเหี้ย
ต่อตอร์ปิโด
นี่เป็นไงหล่อไหมครับ
ว้าเยอะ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 
กูจับ มึงอยู่
I can live I can fly
นี่มึงถ่ายปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ่ายอยู่
พ่อมึง
อุ้ยไอ้บ้านเดี๋ยวตกลงไปโทรศัพท์
ต่อไปก็ดี แต่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เต้แล้วจะตกแล้วมึง
อันนี้คือท่า ท่าเตะกอเปียน เตะตูด เตะเตะตูดหมามีไฟด้วยไฟปกติ
คุณไปดู spinner กันเถอะไปดู spinner ไป
ปกติสกอร์เปียนเราไม่เตะแต่ถ้า เตะเขาไปดูมาเว้ยมันจะ
ไปดู spinner กันเพื่อน ดู spinner สีทอง
อันนั้นคือ เป็นแบบพิเศษ
เฮ้ยสกอร์เปียน
เอามาดูไม่รู้มันหายไปหรือยังครับแต่ผมน่าจะยังนะ
เคยเล่น มาเท่าเขาเป็นในโทรศัพท์นะ
นี่ไง
เคยเล่นมาเท่ากับ
เจอไหม
ปลาใหม่เห็นปะเห็นปะปลาใหม่อ่ะ
ปลาใหม่พ่อมึงสิเคยเห็นแล้ว
ลงไปดูกับมันเลยเห็นไหมปลาใหม่อ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มัน
เออว่ะปลาใหม่
ปลานิลเหรอ
ฮะปลาชานิน เฮ้
ปาเชียนิพอง
เขาบอกว่าปลานิล
อ๋อมานินนะ
เคยเล่นมาเท่ากับแมทเอ็กในโทรศัพท์
โอ้ยเหี้ยอะไรกัดวะเนี่ย
เขาเล่นทั้ง iPad
อุ้ยอะไรกัดอ่ะ
ละครของทองกี่ตัว
เขาเล่น iPad กับคอมอ่ะ เขามีซับซีโร่
อุ้ยอะไรกัด
ไม่มีตัวละครทองกี่ตัว
อุ้ยอะไรกัดวะพัด
อ๋อไม่ไม่ต้องพูดชื่อใช่ปะ เขาเหรอทำไมที่สุดของเขา
โอ้อะไรกัดอ่ะเจ็บอ่ะ
เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยเดินช้าๆ
อุ้ยตั้งแต่เจ็ดได้ไหมเนี่ยไม่ใช่เด็กตั้งแต่ตั้งแต่เก้าขวบ
คุณผ่าน story mode ยัง เขาผ่านแล้ว
ใครจะไม่ผ่าน
ยิ้มหน่อยยิ้มชีส เขาหล่อมากเลยนะ
เฮ้ยตัว
เฮ้ยอะไรกัดตีวะเนี่ย
แมงมุม
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนมานี่ก่อนเฮ้ยคุณรู้สกอร์เปียนร่างที่แบบมันจะมีมันจะไม่มีดาบแต่ว่ามันจะมีท่าโดดแล้วก็งับหัวแล้วก็ถีบ
ไอแมงมุม ถ้าโดดยังไงครับโอ้โหนี่กำลังใหญ่เลยนะครับอันนี้ใหญ่ไหมครับโอ้เล็กครับอันนี้
เขามีลายเด่นด้วย เขามีลายเด่น
เติมตังค์ไม่ได้มึง
เขามีเขามีสกอร์เปียนร่างที่ไอ้ตรงนี้มันเป็นเหลืองๆอะ สกอร์เปียนร่างอะไรสักอย่าง
สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามและ
ไม่ไม่ใช่ มันเหมือนตรงนี้มันเป็นเหลืองๆมันใส่ชุดสี
subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ